นะครับผมมีความสุขเลยทีเดียวเอาละครับตอนนี้ยังไงยังไงแม่ผู้หญิงห้ามหวั่นกันนะครับโอ้เหมือนคิดตบเลยนะครับผม โอ้ตอนนี้ครับมาแล้วครับเมสซี่เจเมสซี่เจดอกยิงไกลโอ้ยชนคานและตั้มซ้ำเรียบร้อย เหลืออีกหนึ่งนาทีครับมึงบอกใครครับอ๋อบอกพี่ขอบคุณมากครับผม เอาละครับ
กดติดตามช่องเกื้อกูลเพื่ออัปเดตข่าวได้ที่นี่
แล้ว เอาละครับซาร่าครับซาร่าบอกว่า
subscribe เลย
ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องนะครับผม ซาร่าครับผมนะฮะสู้ๆครับ เอาละครับตอนนี้ พวกเดียวกันครับส่งมามาที่เอเซอร์ครับเอเซอร์ใช้มือแล้วครับโอ้โหมีความสุข เอาละครับผมสุดยอดครับมาที่เมสซี่เจครับดอกบอลขึ้นมายิงมาครับผมไม่โดนครับไปโดนมาสคอตครับ เอาละครับตอนนี้ตั้มครับ ส่งยาวขึ้นมา จะโดนหรือเปล่าครับ เอาละครับตอนนี้เวลาใกล้หมดแล้วนะครับผมตอนนี้บอลอยู่ที่เมสซี่เจ เมสซี่เจครับโอ้โหยิงลงมาสามแม่ซาร่าใช้มือปัดครับ หมดเวลา ขอเสียงปรบมือ และในคู่ที่สามครับทีมเป๊ปซี่ครับชนะ ซี เอ็น เอ ไปสามประตูต่อศูนย์ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปนะครับผมนะรวมถ่ายรูปกันนิดหนึ่งนะครับทางการ์ตูนเน็ตเวิร์กอเมซอนขออนุญาตถ่ายรูปนะฮะเพราะว่าเป็นน้องๆจากทาง ซี เอ็น เอ นะครับผมนะวันนี้ได้ รับเกียรติครับเตะฟุตบอลนะฮะสนามบอลน้ำแห่งแรกของโลกกับทีมเป๊ปซี่ด้วยนะครับผมสรุปผลการแข่งขันครับแมตช์แรกนะครับทีมเป๊ปซี่ชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับแมตช์ที่สองทีมเป๊ปซี่ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์และแมตช์ที่สามแมตช์สุดท้ายทีมเป๊ปซี่ชนะไปสามประตูต่อศูนย์ โอ้โห เอาละครับผมเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับการแข่งขันของเราได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับขอแสดงความยินดีกับ ทีมเป๊ปซี่ด้วยนะครับผมที่สามารถเก็บสกอร์ได้สามแมตช์รวดเลยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะให้น้องเจนะครับน้องตั้มแล้วก็น้องเอสเธอร์ได้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับแล้วก็ไปนะฮะทำผมนะครับแล้วก็ไปซื้อรองเท้าใหม่นะฮะรวมถึงไปออกรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผมโอ้ยจะเยอะขนาดนั้นเดี๋ยวให้น้องเปลี่ยนเสื้อผ้ากันแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวทั้งสามท่านจะมาให้พี่ๆนักข่าวของเราได้สัมภาษณ์กันนะครับบริเวณด้านหน้าสนามฟุตบอลน้ำของเรานั่นเองย้ำกันอีกทีครับสำหรับกิจกรรมเป๊ปซี่ฟุตบอลสเปรดนะครับที่ ซี เอ็น เอ ของเราเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับง่ายๆเพียงแค่ซื้อแก้ว tumbler เป๊ปซี่ลายการ์ตูนเน็ตเวิร์กอเมซอนนะครับรับไปเลยนะฮะราคา เก้าสิบเก้า บาทที่สวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์กอเมซอนนะครับเพื่อรับสิทธิ์ร่วมลุ้นกิจกรรมลุ้นรับรางวัลมากมายตลอดเดือนกรกฎาคมนี้พลาดไม่ได้พลาดแล้วพลาเลยนะครับและที่สำคัญคือถ้าพลาดครั้งนี้รออีกไม่รู้เท่าไหร่กว่าจะได้เล่นนะครับผมนะฮะสำหรับการเปิดกิจกรรมเป๊ปซี่ฟุตบอลสปลาชครับเสร็จเรียบร้อยแล้วและทีมข่าวเพียวชาวขอเป็นตัวแทนจากเป๊ปซี่และสวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์กขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับที่ให้เกียรติมาทำข่าวกิจกรรมของเราขอบคุณน้องเจด้วยนะฮะขอบคุณน้องตั้มสองพรีเซนเตอร์นักฟุตบอลทีมชาติไทยขอบคุณน้องเอสเธอร์สุปริยาลีลานางเอกคนสวยนะครับที่มาช่วยสร้างสีสันให้กับการแข่งขันของเรานั่นเองและวันนี้ขาดไม่ได้เลยขอบคุณแฟนคลับของเป๊ปซี่ด้วยที่รวมตัวมาร่วมแข่งขันกับเราในวันนี้และขอบคุณสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับกับการ์ตูนเน็ตเวิร์กอเมซอนนั่นเองนะครับ
กดติดตามช่องเกื้อกูลเพื่ออัปเดตข่าวได้ที่นี่ subscribe เลย เจ๊เจ๊เจ๊ต้องมีจ่าย
เดี๋ยวทีละกล้อง
จะได้ชิมจะได้ชิมจะได้ชิม
ไม่อยากชิมน่ะ
ต้องชิมได้แล้ว
ได้ชิมไอ้ลูกหนึ่งไม่เอามือนะจ๊ะนะครับไม่เอามือลูกนะครับหนึ่งสอง
พี่พี่ได้ยังไม่ใช่
เจ๊
เจ๊คะ
พี่ข้างหน้าครับพี่ข้างหน้าครับได้ยัง
เจ๊กล้องนี้ข้างล่างนี่นะ
แต่ขอด้วยจ้ะขอด้วยลูก
ถ่ายรูปแล้วนะ
ยังยังยัง
เจ๊ครับอีกทีครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจครับผม
เจมา
น้อง
พี่น้องขอแบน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 ลูก
น้องแบดน้องแบด
เอ๊บ๊ายบาย
ยัง
เรื่องส่วนตัวห้ามนะครับ ผมไม่พูด
เดี๋ยวรู้ อ่ะพอไหมคะ อาเจคะเจบอกว่า เจคะวันนี้มันเปลี่ยนแนวมาดวลแข้งในตอนน้ำ
ก็สนุกครับได้มากับตามก็ต้องขอบคุณเป๊ปซี่นะครับแล้วก็สวนน้ำเน็ตเวิร์กนะครับก็รู้สึกสนุกครับก็แปลกใหม่ดีก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะเมื่อวานก็แข่งมา
ยากกว่าสนามปกติยังไงครับ
ก็ยากกว่าเพราะว่ามีน้ำ
มันต้องใช้แรงมากกว่าหรือยังไง
ก็ใช้แรงนิดเดียวใช้สมองเยอะหน่อย
แกล้งเด็กนะเมื่อกี้
แกล้งเด็กสนุกชอบแกล้งเด็ก
เป็นไงเมื่อกี้ได้เตะร่วมกับนางเอกด้วย
อ๋อครับก็ น้องเขาเป็นน้องผมเนี่ยน้องเขาก็น่ารักผมเคยติดตามดูซีรีส์เขาอยู่ครับกับน้องกับเพื่อนผมต้นนฤบดินทร์ดูด้วยกันมหานครซ้อนรักซัมเมอร์
โอ้โหเตะ
เออจบไปแล้ว
เห็นว่าเราก็เพิ่งแบบได้รับบาดเจ็บด้วย
บาดเจ็บที่เข่าก็พักมาสามอาทิตย์ ไม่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 สองอาทิตย์ ก็ โดนเสียบครับโดนเสียบแล้วก็
โดนโดนเสียบตอนเตะบอลใช่ไหม
โดนเตะบอล
บาดเจ็บขนาดไหนครับ
ก็ไม่ถึงกับฉีกไม่ถึงกับเอ่อเอ็นขาดแต่มันเส้นเอ็นมันอักเสบ ที่เข่ามันก็ดีขึ้นแต่ก็ มันก็ต้องเหมือนแบบยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไร
ระยะเวลานานครับ
มันแข่งถี่ครับก็เราบางทีเราต้องเหมือนฝืนลงเพื่อทีมอะไร
มีข้อระมัดระวังไหมครับหมอเขาบอก
ครับก็ต้องดูแลตัวเองครับก็หมอบอกพัก ทานยา ทานนม
มันจะกระทบกับการแข่งขันเราไหมครับในแต่ละ
ครับ ก็แข่งกี่มาเสาร์พุธเสาร์พุธคือ จะบอกว่าเหมือนแบบพวกเราก็ พวกเราก็เหมือนแบบ จะพูดว่าอะไรอ่ะ เราก็ต้องเหนื่อยอะเราเป็นเราเป็นนักบอลเราเป็นมนุษย์เราไม่ใช่เครื่องยนต์เครื่องยนต์ยังเครื่องจักรยังมีแบบ
เออ เออ
เขาเรียกว่าอะไรต้องเปลี่ยนอะไรเราแบบเป็นมนุษย์แข่งเยอะ
อาจจะไม่ได้ทำให้ถูกแบบเราว่าฟอร์มตกอะไรอย่างนี้
เจเดินหน้านิดนึง
ก็คนเราอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบโดนซ้ำเติมอะไรเงี้ยคนจ้องจับตาเยอะอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ค่อยแบบใส่ใจนี่ขนาดไม่ใส่ใจนะเหมือนแบบ และสิ่งที่ผมทำมาล่ะอะไรเงี้ยเล่นไม่ดีแมตช์เดียวแม่งพูดทั้งวันอ่ะ
ก็คือแค่เราก็บาดเจ็บด้วยไม่ใช่เพราะว่าเสียสมาธิไปอย่างอื่น
เรื่องเรื่องแพ้ด้วยเมื่อวาน เสียลมเลย
พี่เมย์ดูแลดีไหมคะเกี่ยวกับ
โอ้ดีที่สุด พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ดีที่สุดนี่เขาดูแลยังไงอะคะ
พาไปหาหมอ
ก็พาไปหาหมอบ้างแล้วก็เหมือนแบบไม่ใช่เขาดูแลคนเดียวแล้วก็มีครอบครัวของผมด้วยที่ดูแลเพราะว่าเหมือนแบบ ครอบครัวก็ต้องแบบคอยดูแลผมอยู่แล้วแล้วก็ แฟนผมก็ดูแล
เขาตกใจไหมเขาตกใจไหมตอนรู้ว่าเราได้รับบาดเจ็บอ่ะเจครับเขาตกใจไหมตอนที่รู้ว่าเราได้รับบาดเจ็บ
ครับ ไม่ตกใจครับเขาคงชินแล้วครับผมก็เจ็บมาเยอะเหมือนกันครับ
เจจ๋าตอนนี้ผ่านมรสุมข่าวต่างๆกับพี่เมย์มาเป็นยังไงบ้าง สั้นๆนิดนึงนะคะเป็นยังไงบ้างเขาให้กำลังใจกันยังไงบ้าง
ครับ
แป๊บนึงนะ
อะไร
ผ่านมรสุมข่าวต่าง
อ๋อก็ ลงอกครับไม่เห็นมีข่าวแบบคือมนุษย์อะคือหกสิบล้านคนก็หกสิบล้านความคิดอะไรเงี้ยคือ มันก็เรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนคือจะไปแคร์คนอื่นทำไมเราแคร์คนที่เรารักแคร์คนที่รักเราก็พอแล้ว
ๆไม่ว่าใครจะมาทำอะไรเรามาแฉอะไรเราก็ผ่านไปได้
ก็ เฉย
ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเลยสำหรับข่าวที่ผ่านมา
ๆใช่
เวลาเราโดนออกมาแฉเรารู้สึกไงบ้างส่วนตัวเราลึกๆเจครับเป็นห่วงพี่เมย์ไหม
เราจะขอคำถามสุดท้ายนะครับ
รู้สึกงงครับ
อ่ะ เราเรานอยไหมครับกับข่าวที่เกิด
ไม่ไม่ไม่ผมคือมีคนที่ มีคนที่อยู่ข้างผมก็เยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยคือคนที่เป็นสนิทผมเหมือนแบบรู้ว่าผม
เอาจริงพี่เมย์เป็นยังไงบ้างตอนที่มีกระแสข่าวกับเรา
เขา เขาเหมือนแบบผ่านอะไรมาเยอะกว่าผมแน่นอนก็ ครับเขาเป็นคนที่เข้มแข็งเข้มแข็ง
อะ อะไรในตัวพี่เมย์ที่ทำให้เราแบบเออมั่นใจที่คบอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแฟน
ก็ความจริงใจของเขาครับ
เย้
คนที่หลาย ๆ คนที่บอกว่าคบกับพี่เมย์แล้วกลัวเราจะฟอร์มตกเรา
ถ้าถ้าอย่างนี้ผมถ้าอย่างนี้ผมก็ตกมานานแล้วสิครับ
เฮ้ย
นี่นะครับขอบคุณครับ
เขาเป็นกำลังใจ
ไป
ที่ดีเลยใช่ไหม
โอเคโอเค
เดี๋ยว ถ่ายรูปกันค่ะ ไม่สั่งแล้วไม่สั่งแล้วภาพจะได้สวยๆ
จะถามว่าตื่นเต้นไหม
รวบรวมข่าวบันเทิง ดาราทั่วฟ้าเมืองไทย ลูกดาราน่ารัก และเหล่าเซเลบคลิปเด็ดอีกมากมาย กดติดตาม ช่องเกื้อกูล เพื่ออัปเดตข่าวได้ที่นี่ subscribe เลย ขอบคุณครับ